สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สถิติมีไว้ทุบลิซ่าพาLALISAขึ้นที่ 1 102 ประเทศทั่วโลกลิซ่าลลิษามโนบาลทำลายกำแพงสร้างสถิติครั้งแล้วครั้งเล่าล่าสุดพาเพลง LALISA ขึ้นอันดับ 1 บน iTunes ถึง 102 ประเทศทั่วโลก กลายเป็นเพลงของศิลปินหญิงเดี่ยวที่ขึ้นอันดับ 1 มากที่สุดในประวัติศาสตร์ร่วมกับเพลง Hello ของ Adele ที่เคยครองสถิตินี้มา 7 ปีลิซ่ายังขยายสถิติด้วยการเป็นศิลปินหญิงเคป๊อปศิลปินหญิงเอเชียคนแรกและคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่ทำได้ในขณะนี้ด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ